สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศเนาะ วันนี้มีแนวทางของป้าม่วงเอามาฝากนะคะสำหรับของป้าม่วงเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วป้าม่วงให้มันจะมีออกมา2รอบ2ชุดนะคะ เพราะว่ารอบแรกอะ่ะ จะเป็นชุด3ตัว2หางใช่ไหมแล้วรอบที่2อ่ะจะมี3ชุด3ตัว1หาง ป้าม่วงให้มา038ใช่ไหมคะ มันเป็นคู่โต๊ด แล้วคราวเนี้ย วันนี้ป้าม่วงก็ให้มาบางท่านบอกว่าอันนี้ห้ามดราม่าเลยนะคะเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าจะมีข้อมูลมาเลยพอลงเลขปุ๊บ ก็จะมีบอกว่าปลอมใช่ไหมแล้วก็จะมีแล้วก็จะบอกว่า ปลอมแล้วก็เขาอะไม่ลงแล้วเพราะว่ามีคนปลอมเยอะอะไรอย่างนี้ เอาเป็นว่านะคะ ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางก็พอปลอมไม่ปลอมอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ว่า เผลอๆอ่ะ แอดมินอ่ะเขาจะไม่ให้เลยนะคะคืองวดที่แล้วอ่ะ เขาลงมานะคะเขาลงมาก็บอกว่าปลอมบ้างแหละอะไรบ้างแหละเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตดูว่า ป้าม่วงอ่ะให้แนวทางมาหลังจากที่เข้ามาใช่ไหมแล้วหยุดให้อ่ะเพราะว่ามันมีกระแสมาแบบนี้แหละนะคะคราวเนี้ยก็หยุดให้ไปหลายงวดเลยนะคะแล้วคราวเนี้ยมางวดที่ผ่านมาให้มานะคะแล้วมันเข้ามาปุ๊บมันก็มีกระแสเข้ามาเยอะค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นนะมันก็เลยมีกระแสออกมาอีกแล้วว่า เขาไม่ให้แล้วนะคะป้าม่วงไม่ให้แล้ว ให้คือว่ามีคนปลอมทั้งบัญชีปลอมทุกสิ่งทุกอย่างปลอมตัวเลขปลอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เขาป้าม่วงก็เลยบอกว่า ไม่มีไม่ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไร อาจนะดูไว้ก่อนเอาเป็นแนวทาง บางครั้งบอกว่า ปลอมหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้ confirm ว่าเป็นของป้าม่วงของจริงเงี้ย แต่ว่ามันเข้าอย่างนี้ก็เอาไว้ดูก่อนแล้วก็มีอีกหนึ่งหางนะถ้าหากว่าหาซื้อเลขป้าม่วงไม่ได้ใช่ไหมก็เอาเงินเอาอีกหนึ่งชุดที่บอกว่าได้มาจากญาติ จริงๆเลยนะคะเอาไปลุ้นนะงวดที่แล้วให้308นะเป็นแบบให้มาตรงๆเลยงวดนี้ก็ให้มาถ้าหากว่าเลขป้าม่วงอ่ะหาซื้อไม่ได้นะก็เอาชุดนี้ไปลุ้นนะคะอันนี้นะมาดูก่อนเลขของป้าม่วงนะคะเลขของป้าม่วงนะของจริงนะได้มาจากคนรู้จักป้าม่วงอันเนี้ย ดูไว้ก่อนนะคะถ้าหากว่ามีกระแสมาว่าปลอมหรืออะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอะก็ให้ผ่านนะถ้าซื้อได้ก็ซื้อติดไว้5 บาท10 บาทพอไว้ลุ้นก็พอละกันนะคะงวดวันที่17 กุมภาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า แนวทางที่ให้มาได้ตัวไหนแล้วถึงบอกว่ามันเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ย จะมีทั้งชุด2ตัวแล้วก็3ตัวนะคะดูให้จบนะคะดูให้จบแล้วเพื่อนๆจะไม่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์เลยนะคะว่าจริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่าอันนี้คือจ๋าบอกไว้ก่อนแล้วไงว่า เลขของป้าม่วงอ่ะส่วนมากเขาบอกว่าปลอมใช่ไหมเขาบอกว่าปลอม แล้วคราวเนี้ย ให้เพื่อนๆคิดเอานะคะว่างวดที่แล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของป้าม่วงของแท้อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เขาบอกว่าได้มาจากญาติของป้าม่วงเฉยๆคนสนิทเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าชุด3ตัวเลยอันนี้ให้เพื่อนๆคิดเอานะคะแล้วคราวนี้พอแนวทางออกมาปุ๊บใช่ไหมออกมาปุ๊บเขาก็ confirm บอกว่า มันเลขปลอมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะแอดมินส่วนมากเขาจะไม่ให้ FC ดราม่านะคะว่าคุณไม่มาปลอมอย่างนั้นปลอมอย่างนี้ปลอมอย่างนี้ปลอมอย่างนั้นให้เพื่อนๆดูนะคะดูไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนถ้า จะให้ชุดนี้ไปนะคะแล้วมีอีกชุดมาจ๋าก็จะลงให้อีกชุดนะคะก็เหมือนงวดที่แล้วอ่ะมีชุดแรกมานะคะชุดแรกมาก็ไม่เห็นมีใครว่าปลอมนะงวดที่2แล้วคลิปที่2ลงมาอีกนะคะ จ๋าก็บอกว่ามันมีชุดที่1กับชุดที่2อย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเพื่อนๆชอบชุดที่1ก็เอาไปลุ้นชอบชุดที่2ก็เอาไปลุ้นเนี่ยมันก็จะได้โชคกันไปคือเราอย่าดราม่าดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้แนวทางนะคะเอาง่ายๆเลย ชุด3ตัวที่ลงให้นะคะจะเป็น952กับ951ให้มานะคะแค่นี้นะคะแล้วคราวนี้จะให้เพื่อนๆนะ ตัดชุด2ตัว เดี๋ยวจะตัดให้ก่อนนะคะ มาดูชุด3ตัวถ้าตัดชุด2ตัวนะคะ95เนี้ยนะคะ95เนี้ย ตัดออกมาได้เหมือนกันนะคะได้เหมือนกันดังนั้น ก็จะกลายเป็นว่าเหลือทั้งหมด5ชุดนะชุด2ตัวถ้าตัดนะคะ ถ้าตัดชุด2ตัวออกจากชุด3ตัวจะเหลืออยู่5ชุดจาก6ชุดใช่ไหมอันนี้ก็ดูให้เพื่อนๆดูไว้นะคะ อันนี้นะคะอันนี้ จะเป็นชุด3ตัว อันนี้จะเป็นเลขของป้าม่วงนะคะที่หลายท่านบอกว่า ของปลอมนะคะเขาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยดูไว้ก่อน ให้เพื่อนๆจดไว้ก่อนนะคะบางท่านบอกว่า แคปหน้าจอไม่ได้ก็ต้องจดจดได้ก่อนนะคะ แล้วคราวนี้ ชุด3ตัวผ่านไปมาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะคะล่างหางเดียวอันนี้เป็นของป้าม่วงอยู่นะคะ7997แต่7997เนี่ยถ้าใครซื้อล็อตไว้ตั้งแต่ต้นงวด จะซื้อจะหาได้ง่ายจะได้ง่ายนะแต่ถ้า ตอนนี้มันกึ่งๆมากลางมาต้นงวดแล้วกลางงวดแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะหาซื้อยากหน่อยนะคะ9779อันนี้ให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนจดไว้นะคะ แล้วคราวนี้ มีอีกหนึ่งชุดนะคะชุดเนี้ยงวดก่อนน่ะญาตินะคะญาติแบบ ญาติคนสนิทเลยให้มานะคะญาติคนสนิทเลยให้มา ถ้าหากใครบอกว่าของป้าม่วงหาซื้อไม่ได้นะคะคือเขาอั้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งป้าม่วงดูชุด3ตัวชุด3ตัวให้952กับ951ให้เพื่อนๆดูชุดนี้ก่อน952ก่อน อ่ะดู952นะคะ มาดูนะคะอันนี้จะเป็นชุดของญาติคนสนิทที่เขาให้มานะคะงวดก่อนนะคะงวดก่อนกับงวดใหม่อ่ะให้มางวดเก่านะงวดเก่าให้308งวดเก่าให้308งวดใหม่นะคะงวดใหม่จะให้825เม็ดเดียวนะคะหางเดียวเม็ดเดียวก็คือหางเดียวใช่ไหมแล้วคราวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน ถ้าตัดชุด2ตัว ตัดชุด2ตัวจะได้มา3ชุด ตัดชุด2ตัวจะได้มา3ชุด จะได้82 25แล้วก็85จะได้มา3หางนะคะ ซึ่งถ้าหากดูนะคะถ้าตัดชุด3ตัว2ตัวออกมาจาก3ตัว25เนี้ย นะคะมันก็จะมาชนกับ52นี้นะคะมันก็จะได้เลขเดียวกันดังนั้นนะคะถ้าเปรียบเทียบดูว่าถ้าชุด2ตัวมันจะชนกันมันจะชนตัวนี้นะคะ5225มันจะชนตัวนี้ ถ้าชุด3ตัว มาเทียบกันดู ชุด3ตัวของป้าม่วงนะคะกับคนสนิทชุด3ตัวนี้จะได้825กับ952มันจะได้แบบตัวเดียวกันแหละแต่ว่าผิดกันที่9กับ8นะคะมันจะผิดกันแค่นี้แหละ ยังไงนะคะยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าเพราะว่า เลขอะแนวทางทุกตัวเลขแหละนะคะคือมันมีที่มาทุกที่มาแล้วค่ะเนี้ยที่มาเนี้ยคือ FC อะจะชอบไหมจะยอมรับได้ไหมกับเลขนี้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าแนวทางอะ มันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะดูไว้เป็นแนวทางก่อนถ้าบางท่านบอกว่าโอ้ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะไปเจอ แนวทางมาจากที่อื่นอีกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีแนวทางมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจ๋าจะเอามาลงคลิปแจ้ง FC นะคะสำหรับวันนี้จ๋าขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะป้าม่วงซื้อไม่ได้ ก็ซื้อเลขที่มาจากคนสนิทให้มาแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ